สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land42 อีกแล้วนะคะ วันนี้เอนะคะ พามาชมที่ดินแปลงสวยแปลงสวยสุดในย่านนี้แล้วนะคะ พิกัดอยู่ตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมบ้านเรานี่เองนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ เอก็อยู่โซนนี้ตลอดเลยนะคะ อยู่โซนนี้ตลอดเลยนะคะ นี่ด้านหลังมีการปรับอะไรเรียบร้อยนะคะ ที่ดิน 200 ตารางวา 200 ตารางวานะคะ นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะคะ ติดถนนจ้า ติดถนนสวยๆเลยทุกคนนะคะ ติดถนนเลยสวยๆทุกคนนะนี่ติดถนนนะคะ นี่ทางหลวงชนบทนะคะ ติดถนนลาดยาง ติดถนนลาดยางค่ะคุณขานะคะ นี่สวยงามสวยงามนะคะ สวยสุดในย่านนี้แล้ว สวยสุดในย่านนี้แล้วนะคะ ที่ดิน 200 ตารางวา 200 ตารางวา ถมสูงกว่า 3 เมตรนะคะ ถมสูงกว่า 3 เมตรนะคะ นี่ติดถนนค่ะคุณขา 200 ตารางวานะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ สวยงามอย่าบอกใครสวยสุดในย่านนี้ สวยสุดในย่านนี้แล้วค่ะคุณขาที่สุดนะคะ ที่สุดนะคะ สวยงามนะคะ และมีคลองชลประทานนะคะ หน้าแปลงเลย หน้าแปลงเลย โอ้โห แปลงนี้นะคะ ของแถมเพียบ ของแถมเพียบนะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่าที่สุดเลยแปลงนี้นะคะ ที่สุดของการมีที่ดินนะคะ เอ๋ขออนุญาตนะคะสำหรับใครสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กคนสวยนะคะ พี่ตุ๊กคนสวยวันนี้เอ๋จะพามาชมที่ดินแปลงสวยติดถนนลาดยางนะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะพิกัดนะคะตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่แชร์ให้น้องเอ๋นะคะ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะคะ พาไปชมนี่ทำเลนะคะปึ๊บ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 สวยงามนะคะ สวยงาม สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวย 200 ตารางวาติดถนนลาดยาง และของแถมเพียบพับไปหมดเลย เพียบพับไปหมดเลยนะคะ สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ชื่อ แปลงนี้สวยจริงๆนะคะสวยจริงๆและเอขอญาตคนที่พร้อมจริงๆพร้อมเป็นเจ้าของแปลงนี้จริงๆนะคะ นี่ ถนนนะคะถนน นี่นะคะ แปลงนี้สวยงามนะคะ นะ เดี๋ยวพาเดินชมก่อนนะคะติดถนนนะคะ ด้านข้างคุณขามีคลองนะคะมีคลองและมีประตูน้ำนะคะมีประตูน้ำตรงนี้นะคะเป็นคลองนะคะสามารถเปิดน้ำได้เลยนะคะอันนี้เป็นรั้วในที่ดินนะคะในแปลงนะคะ นี่ ตรงนี้ด้านข้างนะคะกว้างอยู่ที่ 38.5 นะคะ 38.5 มีรั้วนะคะให้เป็นรั้วเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนรั้วตรงนี้นะคะให้นะคะด้านหน้าติดถนนนะคะติดถนนลาดยางนะคะกว้างประมาณ9 เมตรนะคะ นี่แล้วก็ติดคลองชนแล้วก็ตรงนี้นะคะได้ทำทางเข้าออกไว้ในแปลงแล้วนะคะอันนี้เพิ่งมาปักนะคะหลักเขตตรงนี้เป็นหมุดนะคะ นี่ตรงนี้นะคะเจ้าของแปลงจะขุดนะคะคลองนะคะวางท่อขุดคลองให้ด้วยนะคะตรงนี้ นะนี่ตรงนี้ก็จะขุดนะคะเดี๋ยวจะเร็วๆนี้นะคะจะเข้ามาแล้วก็จะขุดวางท่อให้เรียบร้อยที่สำคัญแปลงนี้นะคะเจ้าของจะทำรั้วคาวบอยและลงต้นไม้ให้ด้วยโอ้โห ตกแต่งให้ครบจบองค์ประกอบทุกอย่างนะคะลงต้นไม้นะคะซึ่งที่ตรงนี้ถมดินไปแล้วสูง3 เมตรเดี๋ยวจะพาไปเดินด้านหลังด้านข้างตรงนี้นะคะกว้างอยู่ที่ 58.5 ด้านหน้านะคะทางเข้าอยู่ที่ 25.1 นะคะคุณขา 25.1 นะคะส่วนด้านข้างตรงนี้ กว้างอยู่ที่ 27 นะคะ 27 นะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะว่าถมดินสูงแค่ไหนสวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจและดูที่ดินแปลงสวยนะคะ พิกัดใกล้โรงเรียนการบินกำแพงแสนนะคะนี่ ด้านหลังนะคะเป็น ไร่อ้อยแต่ว่าไร่อ้อยร้างไม่มีคนทำแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีคนทำอะไรแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้าขาลึก ลึกนะคะตรงนี้อยู่น่าจะประมาณ3 เมตรนะคะแล้วก็มีการถมดินนะคะ ถมดินนะคะเรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้ถมดินสูง3 เมตรนะคะด้านหลัง นี่ที่200 ตารางวาหันหน้าทางทิศตะวันออกหันหน้าทางทิศตะวันออกนะคะทางเข้าติดถนนเป็นทิศตะวันออก นะคะดินถมแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่มีแถมรั้วคาวบอยกำลังดำเนินการแล้วก็มีการลงต้นไม้ให้ด้วยนะคะคุ้มสุดนะคะติดถนนลาดยาง นะคะติดถนนลาดยางใกล้โรงเรียนการบินนะคะใกล้โรงเรียนการบินนะคะนี่นะคะขวามือตรงไปนะคะทะลุเส้นโรงเรียนการบินเลยไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะคะ นี่ใกล้ๆก็จะเป็นหมู่บ้านลีลดานะคะนี้ตรงไปก็ถึงเส้นโรงเรียนการบินเลยและก็มีคลองอยู่หน้าบ้าน นะคะ นี่มีคลองอยู่หน้าบ้านนะคะนี่ เป็นไง บรรยากาศดีมากแล้วก็วิวสวยมากนะคะ วิวสวยมากตรงนี้เป็นทุ่งนานะคะบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากแล้วก็มีบ้านคนอยู่แล้วนะคะมีบ้านคนนะคะเดินไฟมานิดหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะคะ มีบ้านเลขที่ก็สามารถ เดินไฟได้เลยมีคลองแล้วก็มีประตูน้ำตรงนี้เลยประตูน้ำตรงที่เลยนะคะ นี่นะคะ มีรั้วคาวบอยนึกถึงนะคะมีรั้วคาวบอยสีขาวนะคะ มีต้นไม้นะคะมีต้นไม้สูงนะคะเป็นต้นปาล์มต้นหมากนะคะมีไทรเกาหลีลงนะคะ นี่แล้วก็วางหญ้าญี่ปุ่นมีคลองน้ำหน้าบ้านนะคะ มีหินโหสวยมากนะคะแปลงนี้สวยจริงๆนะคะ แบ่งเรียบร้อยนะคะ200 ตารางวา200 ตารางวาแปลงนี้ขอคนที่พร้อมเป็นเจ้าของจริงๆนะคะขอคนพร้อมเป็นเจ้าของจริงๆนะสวยงามนี่นะคะ นี่ ใครสนใจแปลงนี้ติดต่อเอมาได้เลยติดต่อเอมาได้เลยนะคะนี่ใกล้มอเกษตรเพียงประมาณ 7-8 กิโลเท่านั้นนะคะมอเกษตรกำแพงแสนใกล้โรงเรียนเข้าไปในโรงเรียนการบินนะคะเพียง2 กิโลนะคะเดินทางสะดวกมากนะคะติดถนนบรรยากาศดีนะคะ เป็นทุ่งนาสวยมากจริงๆแต่ว่าตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวนะคะเกี่ยวข้าวอะไรเรียบร้อยนะคะอันนี้ถนนนี่แปลงติดถนนเลยสวยนะคะถมดินแล้วสูงกว่า3 เมตรนะคะ200 ตารางวา200 ตารางวานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทิติพรนะคะวันนี้พามาชมที่ดิน200 ตารางวาถมแล้ว3 เมตรนะคะเราจะทำรั้วคาวบอยสีขาวสวยๆนะคะลงต้นไม้ใหญ่นะคะผิวๆอาจจะลงหญ้าญี่ปุ่นอะไรให้ด้วยนะคะแล้วก็มีหินแดงนะคะแปลงนี้สวยจริงๆนะคะติดถนนลาดยาง นะคะที่ดินใกล้โรงเรียนการบินนะคะออกไปก็ไปชนโรงเรียนการบินเลยนะคะถนนเข้าโรงเรียนการบินเท่าทีค่ะแล้วก็มีคลองหน้าบ้านและตรงนี้เราจะวางท่อ นะคะเพื่อที่จะส่งน้ำมาด้านนี้ตรงนี้เราก็ จะขุดท่ออยู่แถวโรงเรียนการบินค่ะคุณทิติพร โรงเรียนการบินตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่สวยติด <coughs> ถนนและตรงนี้นะคะจินตนาการภาพนะคะตรงนี้เอกจะขุดนะคะแมคโครขุดคลอง เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอกก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็วางหินสวยๆนะคะเลี้ยงบัวนะคะได้นะคะหน้าบ้านสวยๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะวางท่อ ให้นะคะแปลงนี้คุ้มมาก คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆได้ของแถมเพียบเลยนะคะเพียบเลยแต่ตอนนี้กำลังดำเนินการนะคะเรื่องรั้วเรื่องต้นไม้นะคะใครที่พร้อมเป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะติดต่อเอมาด่วนเลยนะคะติดต่อเอมาด่วนเลยนะคะเพราะว่าเอเชื่อว่านะคะแปลงนี้นะคะถูกใจหลายๆคนแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศดีไม่ชุมชนจ๋าใกล้กรุงเทพด้วยนะคะเดินทางสะดวกนะคะนี่ปรับเกลี่ยเรียบร้อยนะคะ นี่สวยงามนะคะ ใครสนใจแปลงนี้นะคะ นะคะ ราคาเบามากราคาเบามากนะคะแปลงนี้คุ้มนะคะมีทุกอย่างครบเลยมาสร้างบ้านได้เลยนะคะมาสร้างบ้านได้เลยนะคะแปลงนี้นะคะแปลงนี้200 ตารางวาเพียง 700,000 บาท คุ้มมากนะคะ200 ตารางวา 700,000 บาทแปลงนี้คุ้มมาก 700,000 เองค่ะมีรั้วคาวบอยสีขาวนะคะล้อมรอบนะคะแล้วก็ลงต้นไม้นะคะต้นไม้อาจจะหลายประเภทเลยนะคะอาจจะลงหญ้าญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อาจจะมีหินแล้วก็เอกจะทำคลองนะคะหน้าบ้านขุดคลองแล้วก็วางหินแดงวางท่อราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วแถมนะคะของแถมก็คือยังมีคลองด้านข้างนะคะคลองด้านข้างฟรีโอนอีกต่างหากนะคะคุ้มแปลงนี้คุ้มนะคะติดถนนใหญ่ บรรยากาศดีนะคะนี่สามารถเดินไฟเดินน้ำได้เลยนะคะโอ้โห อยากจะบอกว่าแปลงนี้เป็นแปลงเปิดหน้ารับทรัพย์เพราะว่าทิศตะวันออกด้านหน้าเป็นน้ำนะคะด้านหน้าเป็นน้ำนะคะด้านหลังนี้แทบไม่ติดอะไรเลยเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะด้านหลังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือว่ามาชมที่ดินจริงหรือมาคุยรายละเอียดได้นะคะอยากเพิ่มเติมอะไรจะให้เอทำอะไรเพิ่มให้นะคะมาคุยกับเอได้เลยนะคะโอเคนะคะขออนุญาตไปก่อนและขอบคุณทุกคนนะคะติดตามทุกคลิปและเป็นกำลังใจให้เอทุกคลิปเลยวันนี้เอขออนุญาตไปก่อนนะคะ ค่ะแจ้งราคาแล้วเนาะโอเคใครที่สนใจนะคะมาชมที่ดินก็ติดต่อเอได้เดี๋ยวช่วยแชร์ได้เลยค่ะคุณทิพรขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์และเป็นกำลังใจให้เอนะคะยังไงเอขออนุญาตและฝากนะคะแปลงสวยไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะโอเควันนี้ไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย